สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายดวงเรื่องความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎ เป็นของช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในด้านของความรัก เริ่มจากคนที่มีสถานะโสดก่อนละกันนะคะ คนโสด ที่ผ่านมาเหมือนคุณ หยุดพักเนาะไม่ใช่ผิดหวัง แต่มันเป็นการหยุดพักนะคะ หยุดพักนะคะกับความรักที่ผ่านมานะคะ เหมือนความรักที่แบบ ต้องต่อสู้ ต้องต่อสู้บางทีก็อาจจะเกี่ยวกับการ สู้เพื่อจะได้ความรักมานะคะ ไม่ได้แย่งชิงกับใครหรอก แต่เป็นการต่อสู้ด้วยตัวคุณน่ะ เหมือนอาจจะเป็นความรักที่ถูกแบบ ที่มันไม่ลงตัว เป็นความรักที่ไม่มีใครที่จะเห็นด้วยกับคู่ของคุณเนาะ แต่คุณก็สู้นะคะ สู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณใช้ความจริงใจเข้าแลกเนาะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ความจริงใจของคุณ ความรักที่คุณมีให้เขานะคะ มันจะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ผ่านชีวิตเรื่องราวต่างๆนะคะ ทั้งดีและร้ายนะคะ มาด้วยกัน เขาน่าจะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะ ในบางคนนะคะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎมุ่งเน้นไปในเรื่องแบบว่าถ้าคบใครสักคนหนึ่งก็แบบ ถ้าถูกใจแล้วถูกสเปคแล้วคุยกันประมาณว่ารู้เรื่องแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินเนาะ คุยตกลงเจรจากัน คุณก็พร้อมที่จะเป็นครอบครัวนะ พร้อมที่จะเป็นครอบครัวเป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะคะ เห็นมีการ เฉลิมฉลองนะคะ มีงานปาร์ตี้หรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็มีงานสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ของชาวราศีกรกฎ คุณเป็นคนแบบ คุณพร้อมแล้วอะนะคะ ดูจากความอุดมสมบูรณ์ของคุณในเรื่องของการเงินการงานเนาะคุณพร้อมที่จะ เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นภรรยาที่ดีของสามีก็ได้เหมือนกันนะคะ แม้บางช่วงบางอารมณ์อาจจะแวบขึ้นมาบางทีก็เหนื่อยล้าเนาะท้อกับความผิดหวังความรักครั้งเก่านะคะ ให้มันเป็นบทเรียนนะคะ ไม่ต้องท้อไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าคุณคิดว่าคนปัจจุบันที่คุณคุยด้วยแล้วนะคะ ที่คุณศึกษาดูใจ ที่คุณคบ ว่า อาจจะใช่หรือใช่เนาะนะคะ คุณก็ลองตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ อย่าให้ความรักในอดีตที่ผ่านมา มันมาทำให้คุณ รู้สึกท้อรู้สึกไม่มั่นใจเนาะใช้ความรู้สึกตัวเองเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎเนาะใช้ความรู้สึกตัวเองเลยนะคะ ว่าใช่ไหมนะคะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณ เขามีความจริงใจให้กับชาวราศีกรกฎมากน้อยแค่ไหน เรื่องชีวิตคู่เรื่องความรักมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะต้องทำความเข้าใจกันนะคะ คุณและเขาอ่ะจะเป็นคนที่ตัดสินใจ ในเรื่องของความรักได้มากกว่าคนภายนอกเนาะเพราะคุณถ้าเกิดว่าคิดว่าใช่ คิดว่าใช่แล้วจะเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ ต้องคุยกันนะคะ เห็นไหมมีไพ่แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ตรงไหนบกพร่องเราก็ช่วยกันแก้ไข ตรงไหนที่ดีแล้วก็ทำให้ดีต่อๆไปเนาะไม่ต้องแบบเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดให้ปวดสมองเนาะยังไงไพ่ The World ก็เข้ามา เป็นความสุขเป็นความหวังเป็นพรหมลิขิตก็ได้ เป็นคู่ก็ได้ค่ะ เห็นไหม เป็นคู่กันก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเจอเนื้อคู่แล้วก็ใช่นะคะ ลองศึกษาดูใจกันค่ะนะคะ แม้ความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะผิดหวังเสียใจบ้าง มีอุปสรรคบ้าง แต่ไพ่ใบนี้มันก็มาแล้วนะคะ เห็นไหม พอใบสุดท้ายของคุณก็คือครอบครัว เนี่ย ไม่ใช่แค่การเริ่มต้น อันนี้เป็นการเริ่มต้น แต่ใบสุดท้ายของคุณคือครอบครัว ตัวนี้ยิ่งชัดเจนเห็นไหม เป็นครอบครัวมีลูกด้วยนะคะ เป็นความสุขความสมหวัง คนโสดชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะได้สละโสดใกล้ๆนี้แล้วนะ อาจจะเป็นคุณที่คนรักของชาวราศี กรกฎอาจจะเป็นคนที่คบกันมาสักพักนึง บางคนก็คบกันมานานเป็นปีเลยก็มีนะ ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจชีวิตเริ่มต้นชีวิตคู่ได้แล้วนะคะ ก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้เนาะ เดี๋ยวดูเกี่ยวกับว่า คนรักของชาวราศีกรกฎเขาคนนั้นเป็นใครกัน เขาเป็นใครทำไมทำให้ชาวราศีกรกฎสละโสดได้ อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุไม้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็เป็นชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ค่ะ แล้วมีอีกธาตุหนึ่ง คนนี้เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ คนนี้วาดวางแผนชีวิตคู่อาจจะคุยกับคุณไว้แล้วแหละนะคะว่าถ้ามีชีวิตคู่ถ้าแบบ ได้อยู่ด้วยกันไปจะทำอะไรบ้างนะคะ เหมือนเขาชอบเป็นคนที่แบบมีโปรเจกต์มีโครงการแล้วก็พูดคุยตกลงเจรจานะคะ คนนี้คารมดีนะ อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก นะคะสำหรับคนโสด ต่อไป เป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกรกฎ คนที่ไม่ชัดเจน เหมือนคุณก็อยากหยุดพัก อยากหยุดนิ่ง บางทีคุณก็เหนื่อยเนาะ คุณสู้เหมือนกับว่าคุณน่ะชาวราศีกรกฎ คุณจะตามคนรักของคุณนะคะ ตามเขานะคะ เป็นห่วง take care หรือไม่ก็ตามจับผิดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ มันเป็นความรู้สึกว่าคุณตามเขาอะชาวราศีกรกฎ คุณตามแล้วคุณเหนื่อย คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณอยากหยุดพักกับความรักครั้งนี้นะคะ ซึ่งมันก็ใช่แหละ เพราะมันไม่ชัดเจนไง มันไม่ชัดเจน แล้วมันจะมีโอกาสชัดเจนไหม ความรักของชาวราศีกรกฎ ซึ่งภายในตัวคุณน่ะ ลึกๆเนาะ ใครๆก็แบบถ้าเกิดว่าใช่แล้วก็อยากแบบสานสัมพันธ์ต่อนะคะ พูดถึงในเรื่องของครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ แต่แล้วก็เหมือนกับ คุณเห็นคุณเหนื่อยมากอะกับคนคนนี้แล้วคุณท้อ คุณอยากพัก บางทีคุณก็หันหลังให้ความรักครั้งนี้ไปเลยนะ เหมือนเดินแบบ หลบไปพักก่อน หลบไปพักทำใจก่อนนะคะ ลองแบบอยู่คนเดียวไหวไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ลองพักก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีเขา เราจะอยู่คนเดียวได้ไหม หรือจะเดินหน้าต่อไปได้ไหม มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อยากทดสอบหัวใจตัวเอง บางคนก็อยากทดสอบหัวใจตัวเองว่าถ้าฉันอยู่คนเดียวเขาจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาง้อไหมหรือเขาจะปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัยตัวของเขาใหม่ไหมเพื่อความรัก เพื่อความรักเพื่อตัวเราเพื่อชาวราศีกรกฎคนรักของคุณเขาจะปรับเปลี่ยนไหมหรือถ้ามองกลับกันก็คือชาวราศีกรกฎอยากจะทดสอบหัวใจตนเองอยากรู้ความรู้สึกนะคะว่าถ้าห่างกันมาสักพักจะคิดถึงคนรักไหมหรือตัวเองอาจจะอยู่ได้ บางคนมันเกี่ยวกับ เป็นเรื่องของความรักสามเศร้าก็ได้นะค่ะ น่าจะเป็นคนรักของชาวราศีกรกฎ ที่เขายังเคลียร์กับคนเก่ากับคนรักเก่าของเขายังไม่จบ แต่ถามว่าเขารักชาวราศีกรกฎไหม บางคู่ก็รักนะรักมากแต่มันยังมีคนเก่าที่เขายังเคลียร์ไม่จบเหมือนมันมี คำว่าครอบครัวเขาก็เลยยังตัดไม่ขาด ก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎยังเดินหน้ายังเปิดเผยไม่ได้ ความรักก็ ยังอยู่แบบเดิมๆไปก่อนเนาะ ค่ะ เป็นคู่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น <laughs> มันจะเป็นคู่แบบไหนนะคะเพราะว่าคู่ก็มีหลายแบบเนาะ คู่กรรมคู่เวรคู่บุญ ไม่รู้ว่าคู่อะไร จะตัดสินใจไม่ให้รักเขาก็ไม่ได้อะ เหมือนกับว่า มันถูกกำหนดไว้แล้วกับคนคนนี้ลำบากเนาะคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ บางทีคนรักของชาวราศีกรกฎก็อาจจะเก็บไว้ทั้งสองเลยทั้งชาวราศีกรกฎแล้วก็ คนเก่าของเขาเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคนรักแล้วแหละเขาเป็นคนกลางที่จะตัดสินใจเลือกแต่เขายังเลือกไม่ได้ณตอนนี้ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้ละกันนะคะอยากแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีสถานะไม่ชัดเจน ความเงียบก็มาความเงียบความเหงาความ เป็นความรู้สึกที่ ที่เสียดายจะเดินหน้า ก็ยังไม่เต็มที่จะเปิดเผยก็ยังไม่กล้า ยังเป็นความรู้สึกที่นิ่งๆเนาะชาวราศีกรกฎนะคะ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ก็เลยยังอยู่นิ่งอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวกับการโยกย้ายได้เหมือนกันนะบางทีอาจจะโยกย้ายเกี่ยวกับบ้าน หรือไม่ก็สถานที่ทำงานหรือไม่ก็ต่างประเทศไปเลยค่ะ เป็นการโยกย้าย เหนื่อยค่ะ เหนื่อยท้อบางทีก็ โดนหักหลังผิดหวัง เป็นประมาณนี้ค่ะชาวราศีกรกฎ สรุปก็ยังไม่ชัดเจนนะ ตัวชาวราศีกรกฎเองอ่ะคุณนะชัดเจนอยู่กับคนรักแต่คนรักของคุณเขายังไม่ชัดเจนเพราะเขายังเคลียร์คนรักเก่าเขายังไม่ได้เนาะค่ะประมาณนี้หรือไม่ก็ในบางกรณีก็คือเขายังเคลียร์กับคนที่แบบคนในครอบครัวยังไม่ได้ค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณชาวราศีกรกฎเนาะ แต่รักนะ ถามว่ารักรักค่ะ รักกัน แต่ยังเคลียร์ไม่จบ กับปัญหาที่เขามีอยู่นะคะ โอเคสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนรอไปก่อนนะ ต่อไป เป็นของคนที่มีคู่แล้วชาวราศีกรกฎ คนที่มีคู่ก็เป็นความรักที่ดีความรักเป็นการเริ่มต้นครอบครัวเป็นความรักที่สดใส เริ่มต้นสร้างครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ มีการสังสรรค์มีความสุขนะคะไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปอะไรได้หมดเลยนะคะพร้อมที่จะแบบมั่นคงละเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาที่ดีของสามีสามีเป็น สามีที่ดีของภรรยาก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวคุณและก็คนรักของชาวราศีกรกฎเป็นคู่กันนะคะหนีกันไม่พ้นเป็นคู่สมพงษ์กันแล้วนะคะดูมีความสุขนะคะไปที่หนแห่งใดผู้คนพบเห็นเขาก็จะบอกว่ากิ่งทองใบหยกเป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกันเนาะค่ะ สร้างครอบครัวได้เลยนะคะเป็นความสุขเป็นความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะบางทีก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยอาจจะท้อหน่อยในความรู้สึกลึกๆนะคะแต่ทั้งคู่ทั้งคุณและเขาก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันสู้มาด้วยกันเหมือนเป็นคนที่แบบคบกันมานานบางคนก็อาจจะเคยคบกันแบบเพื่อนมาก่อนถึงได้รู้นะคะนิสัยซึ่งกันและกันปรับเปลี่ยนก็เลยเป็นชีวิตคู่ที่แบบอยู่ได้นานหน่อยนะคะเพราะต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันจากที่เคยคบในสถานะเพื่อนมาก่อน ถ้าความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการเป็นเพื่อนมันจะยั่งยืนมันจะยาวนานเพราะเรารู้นิสัยซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎของคนมีคู่เนาะไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม <laughs> เหมือนอยากจะบอกว่าชาวราศีกรกฎ งดความน้อยใจ งดความเอาแต่ใจของคุณลงหน่อยนะนะคะ คนรักของคุณเขารักคุณอยู่เขา take care คุณดีแหละ บางทีคุณก็แอบน้อยใจคนรักนะคะ น้อยใจคนรักนะคะ เพราะคุณสวยคุณรวยคุณหยิ่งไง <laughs> ก็เลยแอบน้อยใจนะคะ อย่าน้อยใจนานนะ เพราะคนรักของคุณเขาก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ เห็นมีไปเที่ยวมี หรือไม่ก็มองในเรื่องของการขยับขยายนะคะ เพราะเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ก็โฟกัสไปที่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ที่ดินรถบ้านอะไรได้หมดเลยค่ะ คุณเป็นคู่กัน คุณต้องคอยสนับสนุนสามีภรรยาเนาะ จะได้เดินหน้าต่อไปนะคะ ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย ไม่ต้องงอนนะคะ ชีวิตคู่ถึงจะได้มั่นคงแล้วก็เดินไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ครบทุกสถานะแล้วนะค่ะ ส่งท้ายสิ้นปีนะคะ เดือนธันวาคมขอให้ชาวราศีกรกฎพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ โชคดีๆเข้ามานะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ